มีปัญญาซื้อไหม สูทตัวละ 2-3 พันอ่ะ มีปัญญาไหม พูดขึ้นมาสิ มีปัญญาไหม เก็บขยะอะไร เมื่อกี้เห็นอยู่ว่าจะมาแตะ แล้วมันสกปรกอ่ะ มีปัญญาซื้อไหม ไอโฟนอ่ะ มีไหม แต่งตัวอย่างนี้ทำงานอะไร เก็บขวดใช่ไหม เก็บขวดไปชาตินี้ก็ไม่รวยหรอก
อย่าดูถูกคนมากเกินไปนะ
พี่คะ พี่เป็นอะไรกับเขาคะ
ไม่ได้เป็นอะไรหรอก แต่ว่าเรื่องที่เขาทำเนี่ย ไอ้เรื่องเก็บขวดนั้นมันไม่ใช่อาชีพที่ต้องดูถูกกันนะ ต่อให้คุณบอกว่าคุณใส่สูทมาแพง มันก็ไม่ได้ทำให้คุณค่าดีขึ้นมาเลยอะ เขาเก็บขวดของเขา